ก่อน ตั้งโต๊ะก่อน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แบบนี้มันเสียหายกันหมดแล้ว ขอตั้งโต๊ะเลยครับ ผมขอตั้งโต๊ะเลยครับเข้ามาชมกันเยอะๆเลยครับ เข้ามาชมลุงเยอะๆหน่อย ได้รู้กันจะแจ้งเลยครับ แป๊บนึง ลุงยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันนะ ลุงยังไม่สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวก่อนทำลงก่อน เอฟ ซี ทุกคนพร้อมยังครับ อ่าเรื่องแรกนะ เรื่องแรกผมอยากจะชี้แจงแบบนี้นะครับทุกคน กรณีของ น้องนุ กับน้องนุ่นสองนอเนี่ย ซึ่งณตอนนั้น ที่เริ่มแรก เรามาเจอกัน ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่า น้องอาจจะเป็นผู้หญิงและผู้ชาย จะจีบหรือไม่จีบตรงนั้น ผมยังไม่ได้สัมผัสแล้ว มีบุคคลที่สาม เขาคือพี่กัน เขามาบอกว่าอันนี้ผมขอเอ่ยชื่อได้ไหมอ่ะเพราะผมเสียหายนะผมผมเป็นคนพูดตรงๆนะครับนะ เขาทักมาซึ่งเขา ทักมาถามว่า คุณโจ้ เอางี้ดีกว่า ก๊อกก๊อก วันที่สิบเจ็ด กรกฎาคม เขาทักมาถามผมตอนตีสี่สี่สิบ ก๊อกก๊อกลุงโจ้ แล้วก็สวัสดีครับ เอ่อ ผมก็บอกว่าสวัสดีลุงโจ้ด้วยความยินดีเราก็บอกขอบคุณนะที่เข้ามาทักทายฝากเราก็บอกว่าฝากเอ็นดูเจ้าโอป้านานๆนะครับ ลุยกันมาอยากให้น้องสบาย เขาก็บอกว่าอยู่ดีๆเขาก็พูดมาเลยนะตอนนั้นนะครับณตอนนั้นที่เขาคุยกับผมครั้งแรกนะ ไม่รับปากนะคะ ไม่รับปากนะคะ เขามีแฟนแล้ว กันเองไม่อยากไปยุ่งกับเขามากกลัว นุ่นเขาจะว่า ทุกคนครับโลกลิเก อย่าว่าแต่โลกลิเกเลย แม้แต่วงการดาราวงการละครอ่ะ ผม อยู่วงการลิเกมาหลายปี พี่น้ำหนึ่งสวัสดีครับ มาพี่ เอ่ยชื่อเอ่ยชื่อ พี่กันเยอรมันเขา ทักมาถามแบบนี้แล้วผมก็ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าทุกคนอาจจะไม่รู้นะว่าโลกลิเกหรือว่าโลกละครเขาอยู่กันแบบว่าบางคนอ่ะเปิดยากมาก บางคน ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรเขาก็คิดกันไปแบบฟุ้งๆซึ่งมาถามแบบเนี้ย แล้ว แล้วใช้คำว่า เนี่ยกลัวนุ่นจะว่า ถามหัวอกผมก่อน หัวอกของผมนะ ผมเป็นลิเกที่ ผ่านมาทุกยุคอะเอาพูดง่ายๆผมผ่านยุคพ่อยุคแม่มา แล้วผมก็ยังไม่รู้ว่า มันอะไรคืออะไรอยู่ดีเขามากล่าวหาแบบเนี้ยผมก็บอกว่าพี่ ไม่ดูให้มันจริงก่อนนะพี่ครับพี่ไม่รู้พี่เชื่อผมไหมที่ผมบอกว่านุ่นคือการแสดงเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะณตอนนั้น เขาคือคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูน้องนุ หนึ่งนะ หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ย กลัวไอ้นุเสียหาย สอง สองสำคัญเลยที่สำคัญเลยที่สุดเนี่ย ผมกลัวมันจะจะเสียหายถึงไอ้นุ่น ไอ้นุ่นมันกำลังทำงานไอ้นุ่นมันกำลังออกมา แล้วมาเจอข่าวเสียหายเนี่ยผมเด็กเก้าสิบผมเด็กยุคเก้าสิบผมไม่รู้ว่าน้องมันเปิดได้ไหมอะไรได้ไหมแบบไหนได้ไหม แล้ว ผมเจ็บตรงที่คุณกันมาบอกว่า ผมไปขายข่าวเพื่อเอาเงิน คุณกันครับณวันนั้นหลังจากที่คุยกัน วันที่สิบเจ็ดวันที่สิบแปด แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันอีกเลย เนี่ยแล้วก็มาคุยกันเนี่ย ผมก็ยังยืนยันแก้ตัวให้น้อง ผมได้เงินจากคุณกัน
นะพี่โจ้
เดี๋ยวแป๊บนึงผมทำอารมณ์ก่อนผมซีดหมดแล้ว
อ่ะคือจะบอกแบบนี้นะทุกคนฟังนะคือเมื่อกี้อ่ะตอนหลังจากที่หนูลงไลฟ์ พี่โจ้กับแอมก็ก็ได้โทรคุยกันแกก็ร้องไห้เนาะและแกก็อธิบายเราวา
ผมเสียงดังลั่นเลย่พี่แอมไม่ผมได้ยินหมดอะทุกคนได้ยินหมดเลย
ว่าอธิบายเราว่าว่ามันคืออะไรเดี๋ยวหนูอธิบายให้ฟังแบบนี้นะคือตอนเนี้ยลุงแกอะสติไปแล้วหลุดแล้ว พูดตรงๆก็คือสติหลุดไปแล้วทีเนี้ย ทีเนี้ย เออแป๊บหนึ่งเด้อทีเนี้ยหนูจะอธิบายแบบนี้พี่โจ้พูดกับหนูก็คือ แชทเนี้ยคุยกันนานแล้วคุยกันแบบนานมากแล้วอ่ะวันที่เอาวันที่ขึ้นหน่อยพี่โจ้วันวันที่เท่าไหร่บอกวันที่ก็ได้พูดก็ได้วันที่เท่าไหร่
สิบเจ็ดกรกฎาคม
สิบเจ็ดกรกฎา
ตีสี่
อ่ะ
ตีสี่
สิบเจ็ดตอนตอนสิบเจ็ดกรกฎาคมคุย
แล้วเขาเป็นคนมาก๊อกก๊อกใส่ผม
และเขาเป็นคนมาก๊อกก๊อกใส่ผม
และผมถามนุ
และผมถามนุ
อ่ะเดี๋ยวหนูอธิบายให้แป๊บหนึ่งนะเพราะพี่โจ้อ่ะแกสติหลุดไปแล้วเนาะเดี๋ยวหนูขออนุญาตอธิบายแทนแกเลยแล้วกันเพราะว่าเมื่อกี้โทรคุยกับแกแล้วแกก็ร้องไห้แอมก็ร้องไห้คือร้องไห้กันยกใหญ่เลยทุกคนฟังหนูนะพี่โจ้อธิบายหนูมาแบบนี้คือคุยกันตั้งแต่วันที่แจ้งไปชัดเจนแล้วเริ่มแชทของการเริ่มคุยเนี่ยคือพี่กันเนี่ยเป็นคนทักไปก่อนเสร็จปุ๊บอะเราก็ถามว่าพี่โจ้แล้วทำไมพี่โจ้พูดแบบนี้พี่โจ้พูดไม่ได้ ผมไม่รู้แม่น้ำหนึ่งพูดจริงตอนนั้นนะผมไม่รู้เพราะว่าผมมาเป็นลิเกมาหลายปีผมเป็นมาตั้งแต่รุ่นไหนผมไม่รู้ว่าลิเกอ่ะมันเปิดได้ไม่ได้ว่ามีแฟนผมกลัวมันเปิดไม่ได้ แล้วทีเนี้ย เอ่อทุกมาคอมเมนต์คอมเมนต์ที่บอกว่าอะไรอ่ะอย่าเยอะกันเกินคืออะไรอ่ะเงียบปากก่อนเนาะเดี๋ยวฟังก่อนนะทีเนี้ย ทุกคนฟังนะแล้วหนูอธิบายทีเดียวนะหนูจะไม่อ่านเม้นต์นะทีเนี้ยแกก็บอกว่าผมเป็นลิเกมาน้ำหนึ่งรุ่นผมอ่ะมันเปิดไม่ได้ครับผมก็คิดว่ามันเปิดไม่ได้ผมก็ไม่ได้ปรึกษาใครหรอกผมก็ตอบไปแบบนั้นเพราะผมกลัวว่าถ้าเปิดมาแล้วอ่ะไอ้นุ่นจะโดนอะไรนุกมันจะโดนอะไรไหมผมก็เลยตอบไปแบบนั้นผมก็เลยพูดไป นะเพราะ คนอ่ะเพราะ ว่าแบบความหมายแกคือแกกลัว แกกลัวว่านุกับนุ่นอ่ะ จะเจอแบบจะเจอกระแสที่มันไม่ดีทีนี้ เสร็จแล้วแล้วเรื่องประเด็นขายขายข่าวพี่โจ้ไม่เคยได้เงินกับพี่กันนะเคยได้พันเดียวเนาะเป็นเป็นรางวัลที่เขาให้มา
พันเดียวแล้วก็ไม่เกี่ยวกับ
หนึ่งพันบาท
พันเดียวแล้วก็ไม่เกี่ยวกับขายข่าวด้วยพี่หนึ่ง
ขายข่าวด้วยพี่หนึ่ง อยู่ดีๆอยู่ดีๆเขาก็
อ่ะ แล้วก็
อยู่ดีๆเขาก็
แล้วก็คุยวันนั้นไปพี่โจ้คุยวันนั้นไปปุ๊บแล้วก็ไม่แทบจะไม่ได้คุยอะไรเลยมีมีทักมาเมื่อไม่เมื่อไม่เท่าไหร่เพราะว่านุเนี่ยหลังจากที่จบเรื่องพี่กันไปที่เคยมีประเด็นหลายๆรอบเนี่ย หลังจากที่จบประเด็นหลายๆรอบไปนะ เสียงเสียงสะท้อนคืออะไรของหนูเหรอ อ๋อพี่โจ้หรือเปล่าหรือของหนูเลยบอกว่าอ่ะทีเนี้ยเสร็จปุ๊บ พี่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 กันเนี่ยหลังจากจบประเด็นพี่กันไปหลายๆรอบก็พี่โจ้แกก็ไม่ได้คุยแล้วนุมันก็บล็อกทั้งไลน์แล้วก็บล็อกทั้ง TikTok แล้วพี่กันทักหาพี่โจ้อีกครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ว่าพี่โจ้ติดต่อนุให้หน่อยกันอยากคุยแล้วพี่โจ้ก็ไม่ได้บอกไปบอกกับนุนะว่าเออพี่กันอยากคุยด้วยพี่โจ้ก็เลยไม่บอกเลยแล้วก็ตอบไปแค่ว่าบอกให้แล้วแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันอีก
เนี่ย
เนี่ย
สิบสองสิงหา
สิบสองสิงหา
ลุงโจ้หลังจากที่ไม่ได้คุยกันแบบ
ลุงโจ้หลังจากที่ไม่ได้คุยกันแบบ
อ่ะ
แต่คือเอาเอาพูดตรงๆเลยนะประเด็นง่ายๆเลยคือ ลุงอ่ะมันแก่แล้วเว้ยแต่โจ้อ่ะมันแก่แล้วมันแก่แล้วแล้วมันมันเป็นลิเกมายุคคนแก่อ่ะเข้าใจปะคนยุคคนแก่คือมีเมียไม่ได้มีแฟนไม่ได้เปิดเผยไม่ได้แล้วความคิดแกก็แบบเฮ้ยถ้ากูเปิดไปน้องโดนแน่หนึ่งนุ่นมีกระแส
งานน้องพังทำไงถูกไหมพี่
งานน้องพังทำไงถูกไหมพี่
หนึ่งนุ่นมีกระแสนุ่นมีอะไรด้วยเออก็เลยตอบไปแบบนั้นอันเนี้ยมันเป็นความผิดที่แกพูดโดยไม่คิดตรงเนี้ยแกก็ต้องขอโทษที่แกพูดโดยไม่คิดแต่ความเป็นจริงอะคืออะไรพี่โจรู้อยู่ เออความจริงอะมันเป็นยังไงรู้อยู่ แต่พี่โจอะแกไม่กล้าพูดเพราะแกกลัวว่าพูดไปปุ๊บเฮ้ยผลเสียเกิดขึ้นกับน้องทำไงวะเราตอบไปแบบนี้ก่อนเพราะว่าแกยึดถือว่ารุ่นเราอะห้ามมีลิเกห้ามมีผัวห้ามมีเมีย
แล้ว
รุ่นเราอะคือคือแบบนี้พี่โจแกมองแบบนี้นะแกแก่แล้วนะพี่โจนี่แกไม่ได้อายุสิบกว่านะไม่ได้สิบกว่ายี่สิบกว่านะพี่โจแกรุ่นลุงแล้ว
แล้วผมเสียใจที่ผม
คือฟังนะคะคือฟังนะหนูอะหนูอะที่ไม่ได้คุยกับพี่โจแล้วออกแล้วหนูออกมาไลฟ์อะพอคุณไปดูก่อนว่าพวกคุณก็ยังไม่ฟังอะไรเลยคุณก็ตัดคลิปไปด่าแล้วแล้วคนที่โดนด่าเป็นพี่อ้ำก็มีเป็นพี่ตังก็มีพี่อ้ำกับพี่ตังก็ไม่เกี่ยวแล้วคุณยังไม่ทันรู้เลยว่าคืออะไรเป็นอะไรคุณก็คอมเมนต์ด่านุนุ่น
ผมผมเป็น ผมเองผมเอง
ผมเอง
แล้ว
ผมเองที่เป็น
คุณก็ด่านุนุ่น
ผมเอง
คนคุยอะผม
แล้ว
คุยผมเอง
เอง
นี่เลยก็คือให้รู้เลยหนูว่าเป็นคนพูดอะหนูไม่มีอักษรย่อหนูพูดเลยแล้วหนูบอกว่ายายกันนะหลายรอบมากแล้วแชทเนี้ยมันเป็นแชทนานแล้วไม่ใช่แชทที่มันเพิ่งพูดแล้วล่าสุดที่ยายกันทักมาขอให้เจ้าโจ้ติดต่อติดต่อหนูให้อ่ะเจ้าโจ้ก็ไม่ติดต่อ
เพราะผมรู้ไงเขาไม่หวังดีกับน้องไอ้นุอ่ะ
เพราะผมรู้ไงเขาไม่หวังดีกับน้องไอ้นุอ่ะ
แล้วผมจะติดต่อไอ้นุให้ทำไมเหรอ
แล้วผมจะติดต่อไอ้นุให้ทำไมเหรอ
แล้วตอนเนี้ยพี่โจ้แกก็เห็นว่าหนูอ่ะกับนุ่นอ่ะมันเปิดเยอะแล้ว มันก็ไม่อยากให้ไปยุ่ง แต่หนูคิดว่าแชทมันเพิ่งหลุดออกมาเนี่ยคงไม่พอใจ ที่ลุงแบบว่า
ผมโดนมาก่อนหน้านี้แล้วพี่ผมแค่ไม่อยากจะพูด
ค่ะ
ผมโดนมาก่อนหน้า
กับพี่ทั้งทั้งที่
นี้แล้วพี่ผมแค่ไม่อยากจะพูดกับพี่ทั้งทั้งที่
อุ้ยผมแบบว่า ผมเห็นหมดอะแบบว่าอุ้ยสร้างละครเอาเงิน
อุ้ยผมแบบว่า ผมเห็นหมดอะแบบว่าอุ้ยสร้างละครเอาเงิน
เอาไปทำอะไร โอ๊ย
ฟังหนูนะ
โหสาดเสียผมเยอะผม
ทำอะไร โอ้ย
พิมพ์ว่ากันเยอรมันเลยค่ะ
แค่มองผ่านแต่กรณีไอ้
เยอะผม
พิมพ์พิมพ์
ไอ้นุไอ้นู่นเนี่ยผมมองผ่านไม่ได้จริงๆ
แค่มองผ่านแต่กรณีไอ้ไอ้นู่นไอ้นู่นเนี่ยผมมองผ่านไม่ได้จริงๆ
พิมพ์ว่ากันเยอรมันเดี๋ยวก็รู้ค่ะแต่หนูพูดคำนี้นะถ้าตาโจ้หนูพูดกับพี่โจ้หนูพูดหนูเป็นคนพูดตรงถูกป่ะพี่โจ้หนูเป็นคนพูดเลยถ้าตาโจ้พูดว่าหนูนุ่นเป็นการแสดงแล้วแล้วพูดจากใจจริงๆอะนะที่แกแบบว่าไม่ได้พูดเพราะห่วงน้องอะนะตาโจ้โกหก ตาโจ้ตอแหลเรื่องจริงเป็นไรตาโจ้พูด เฮ้อ หนูเป็นคนตรงถูกป่ะพี่โจ้
ผมเคยโกหกคนได้ป่ะ
ผมเคยโกหกคนได้ป่ะ
หนูตรงถูกป่ะ
ผมเคยโกหกคนได้ไหม
ผมเคยโกหกคนได้ไหม
หน้าอย่างผมเนี่ยผมโกหกคนเป็นไหม ทุกคน
หน้าอย่างผมเนี่ยผมโกหกคนเป็นไหม ทุกคน
ผมต้องมานั่งอธิบายตัวตนของผมให้ทุกคนฟังไหม
ผมต้องมานั่งอธิบายตัวตนของผมให้ทุกคนฟังไหม
แต่ผมแค่ทนไม่ได้ที่ถ้าน้องมันจะพัง
แต่ผมแค่ทนไม่ได้ที่ถ้าน้องมันจะพัง
หรือใครจะมาทำลายมันสองคน
หนูบอกพี่โจ้ไปเลยนะว่า
หรือใครจะมาทำลายมันสองคน
หนูบอกพี่โจ้นะครั้งนี้เป็นบทเรียนนะหนูบอกพี่โจ้เลยว่า สมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยนี้ยืนฐานอยู่บนความเป็นจริงเท่านั้นไม่มีการโกหกเพราะโกหกมันทำมันมันมันทำให้เนี่ยเกิดผลเสียมากมายยืนอยู่บนความเป็นจริงต่อให้วันหนึ่งอ่ะคนเปิดมาเขาแล้วเขารู้ว่าไอ้นุกับนุ่นคือคู่จริงอ่ะคนแม่งไม่มีทางด่าหรือทัวร์ลงหรอกแต่ถ้าเราโกหกเมื่อไหร่อ่ะมันจะเป็นผลลัพธ์แบบนี้
ผม เจ็บใจตรงที่ว่าแบบโอ้ยผมมาขายข่าวเอาเงิน
เจ็บใจตรงที่ว่าแบบโอ้ยผมมาขายข่าวเอาเงินเงินแค่พันเดียวเนี่ยนะ
เงินแค่พันเดียวเนี่ยนะ ซื้อผมได้เลยเหรอ
ซื้อผมได้เลยเหรอ
คุณคิดผิดแล้วคุณกันน่ะ
คุณคิดผิดแล้วคุณกันน่ะ
คุณจะทำลายผมอ่ะ
คุณจะทำลายผมอ่ะ
ทำลายให้ผมแตกกันน่ะ
ทำลายผมแตกกันน่ะ
คุณคิดผิดแล้ว
คุณคิดผิดแล้ว
ผมบอกตรงนี้เลยนะโคตร
เนี่ยคือ
ผมบอกตรงนี้เลยนะโคตรเสียความรู้สึกเลย
เสียความรู้สึกเลย
เนี่ยคือบทเรียนหนูบอกไว้เลย
และคนที่มาทำลาย
และคนที่มา
ว่าเนี่ยคือบทเรียน
ที่มาตัดต่อนะ
ทำลายที่มาตัดต่อนะ
คุณเชิญเอาช่องคุณน่ะ
คุณเชิญเอาช่องคุณน่ะ
ไปเรียกหายอดไลค์ได้เลยผมไม่สนหรอก
ไปเรียกหายอดไลค์ได้เลยผมไม่สนหรอก
ผมอะนะคนโตแล้วความจริงอะ
ผมอะนะคนโตแล้วความจริงอะ
พ่อแก่
พ่อแก่
เทวดา
เทวดา
ฟ้าดิน
ฟ้าดิน
ทุกคน
ทุกคน
ความจริงหนีจริงสิ่งไหนยากไหม
ความจริงนี้จริงสิ่งไหนยากไหม
ถูกไหมพี่หนึ่ง
ถูกไหมพี่หนึ่ง
อืม หนูอะ หนูว่าบอกว่าหนูพอหนูรู้ว่าพี่โจ้คุยหนูด่านะหนูพูดจริงว่าหนูไม่ใช่ไม่ด่าแต่หนูว่าไม่มีเฟซตะโจ้หนูไม่มีเฟซกันไม่มีอะไรกันเนี่ยเพิ่งมามีแต่หนูด่าไปแล้วหนูด่าเลยหนูโทรหาแอมด่าเลยว่าเอ๊ะเอ๊ะหนูโทรบอก
ฝากมาเลยฝากมาเลยฝากมา
ฝากมาเลยฝากมาเลย
พี่
ได้เลยถ้าอะไรไม่เข้าใจ
ฝากมาได้เลยถ้าอะไรไม่
พี่
ผ่านมาได้เลย
เข้าใจ
พี่หนึ่งพี่หนึ่งคุยกับพี่โจ้ก่อนเนี่ยหนูบอกพี่หนึ่งคุยกับพี่โจ้ก่อนพอคุยปุ๊บโทรหาแอมเมื่อกี้ตอนโทรคุยหนูด่าปะ
ผ่านมาได้เลย
หนูด่าพี่โจ้ไหม หนูบอกพี่โจ้แล้วไงว่าหนูพูดพี่โจ้เลยว่าพี่โกหกไม่ได้หนึ่งพี่ไม่รู้พี่กลัวเปิดไม่ได้ตอนนั้นอ่ะเพราะน้องมันยังไม่ได้เปิดเยอะพี่ไม่รู้จริง
แล้วเขาเล่นถามผมมา
แล้วเขาเล่นถามผมมา
ตั้งแต่
ตั้งแต่
ไอ้นุ่นเข้ามาใหม่ๆเลยมั้ง
ไอ้นุ่นเข้ามาใหม่ๆเลยมั้ง
แล้วผมคิดไงทุกคนอ่ะ
แล้วผมคิดไงทุกคนอ่ะ
เหมือนทุกคนอ่ะ
เหมือนทุกคนอ่ะ
มาอยู่มาอยู่แทนตัวผมเนี่ย
มาอยู่มาอยู่แทนตัวผมเนี่ย
แลกกันกับทุกคนในไลฟ์นี่ก็ได้เนี่ย
แลกกันกับทุกคนในไลฟ์นี่ก็ได้เนี่ย
ผมมีความปรารถนาดีแบบเนี้ย
ผมมีความปรารถนาดีแบบเนี้ย
แล้ว ควรทำแบบไหนกับคนที่เข้ามาถามแบบเนี้ย
และ ควรทำแบบไหนกับคนที่เข้ามาถามแบบเนี้ย
ทุกคนช่วยตอบแทนผมหน่อยดิ
ทุกคนช่วยตอบแทนผมหน่อยดิ
เอาประเด็นตาโจ้นะอันหนูพูดแล้วหนูสรุปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าจะไม่เข้าใจหนึ่งนะ
ใช่
ใช่
ที่หนูไลฟ์เนี่ยเพราะหนูเนี่ยเห็นคนด่าน้องเยอะแล้วด่าพี่อ้ำด้วยด่าพี่ตังด้วยด่าคณะด้วยด่านุ่นด้วยด่านุด้วยหนูไลฟ์เลยหนูนี่คนในบ้านบารมีอ่ะรู้ทุกคนว่าหนูเป็นคนแบบนี้ทุกคนรู้หมด
ไม่ควร
ว่าหนูเป็นยังไงสองตาโจ้เนี่ยพูดจริงคำนี้แต่พูดไปเพราะอะไรเพราะว่าแกห่วงนุ่นกับนุกลัวว่าถ้าเปิดเผยไปจะเป็นปัญหาไหมเพราะณตอนนั้นในช่วงเวลาที่คุยกันเนี่ยกับพี่กันเนี่ย แกเนี่ยมันยังมันยังไม่มีมันยังไม่มีประเด็นคู่จิ้นอะออกมาเยอะขนาดนี้
ถูกต้องครับนี่ลูก
แกก็เลย
ถูกต้องครับนี่ลูกผู้ชาย
ผู้ชาย
แกก็เลยกลัวว่าถ้าเปิดไปปุ๊บอะมันจะเป็นผลกระทบอะไรกับน้องหรือเปล่า แล้วประเด็นต่อมาคือ แก ตาโจลุงโจ้อะแกก็คุยกับยายกันเพราะแกเห็นว่ายายกันน่ะเป็น Fc ที่ support หนูเยอะแกก็เหมือนอยากรักษาไว้แต่แกทำไปโดยที่แกไม่ได้คิดเพราะว่าความที่ว่าเฮ้ยลิเกสมัยก่อนอ่ะก็ต้องรักษาไม่ยกไว้แล้วก็ต้องไม่มีผัวไม่มีเมียอ่ะแกยึดคำนี้อันนี้คือเอาง่ายๆว่าตาโจ้แกแก่เอาพูดคำตรงๆอะนะแกแก่แล้วคิดแบบคนแก่แต่ในความคิดแบบคนแก่คือเป็นความหวังดีกลัวว่าเฮ้ยถ้ากูพูดไปแม่งเอ้ยน้องโดนทัวร์ลงงานไม่มีมากูโดนอีกแน่ๆเลย ก็เลยพูดแบบนี้ไปก่อนแล้ววันนี้แกก็ได้รู้แล้วว่าอ๋อแม่งพูดโกหกไม่ได้ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วเนี่ยคือบทเรียนของแกเนาะ
อ่ะทุกคน
อ่าทุกคน
ง่ายเลยแค่นี้
ลุง
ลุง
ลุงลุง
ลุงลุง
ลุงอาจจะโกหกเพื่อปกปิดนะ
ลุงอาจจะโกหกเพื่อปกปิดนะ
อืม
ว่าลุงเลย
ว่าลุงเลย
แต่ว่าความจริงเป็นยังไงอะ ต่อไปลุงไม่กล้าโกหกแล้วหลอกถามลุงได้เลย
พี่
พี่
นี่ไงแล้วแต่งหน้าด้วย
นี่ไงแล้วแต่งหน้าด้วย
มาแต่งให้ผม
เออ
มาแต่งให้ผมด้วยเลยเนี่ย
ด้วยเลยเนี่ย ยังไม่ได้แปรงฟันยังไม่ได้
ยังไม่ได้แปรงฟันยังไม่
อ่ะเข้าใจนะ
เสียน้ำตาด้วยเนี่ย
เสียตาด้วยเนี่ย
แล้วฟังนะว่าหนูเนี่ย หนูเนี่ยไลฟ์เลยหนูไม่หนูไม่ได้ถามไม่ได้ไลฟ์ไลฟ์เลยเพราะว่าอะไรเพราะแชทมันก็ออกมาเลยเพราะเวลาคุณด่าคุณก็ด่าเลยคุณก็ไม่ฟังที่หนูพูดก่อนไงคุณก็ด่าเลยแล้วหนูก็พูดกับตาโจ้เลยว่าหนูพูดตรงนี้หนูพูดตรงนี้หนูเป็นคนตรงถ้าพี่โจ้พูดว่าคู่หนูกับนุ่นเป็นการแสดงถ้าพูดด้วยใจจริงๆตาโจ้ตอแหลแต่เนี่ยตอนเนี้ยให้ตาโจ้พูดอีกรอบหนูนุ่นเป็นไง จริงไม่จริงพูด หาคนหารไม่ใช่
เนี่ยมันเนี่ย
เนี่ยมันเนี่ย
หาคนหาร โกหกไม่ได้แล้วนะพูด
ดูหน้าอ่ะเอางี้
ดูหน้าอ่ะเอาเงี้ย
อ่ะเอาอย่างนี้ดูหน้า
อ่ะเอาอย่างนี้ดูหน้า
พูดค่ะห้ามพูดค่ะไม่ได้ต้องพูดคนห้าพันสองร้อยคนรอฟังอยู่
เออทุกคน
เออทุกคน
จริงกับไม่จริงพูด
เสด็จพ่อนะ
เสด็จพ่อนะ
เออ
ลุ้นให้
ลุ้นให้มัน
แบบ
แบบ
เป็นอย่างนี้ทุกวันน่ะ
เป็นอย่างนี้ทุกวันน่ะ
โอ้
นะ
นะ
แล้วยังไงก็ช่วยกัน
แล้วยังไงก็ช่วยกัน
จริงจ้ะ
จ้า
เออนั่นแหละเนี่ยจบคือเรื่องก็พากันว่ามันแสดงกัน เนี่ยทีเนี้ยต่อไปจากต่อจากเนี้ยไปตาโจ้ไม่กล้าโกหกแล้วตาโจ้หลอนแล้วมึงเชื่อกูมึงหลอกถามเลยทีเนี้ยตาโจ้ไลฟ์ปุ๊บมึงเข้ามาหลอกถามได้เลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ย
เนี่ย
อืมเนี่ย
อืมเนี่ย
ไม่ขำแล้ว
ไม่ขำแล้ว
คือกูไม่เกี่ยวแล้วทีเนี้ยกูทิ้งตาโจ้แล้วให้ตาโจ้รับโดนทุบหลังสองกูโดนมันสอง
เนี่ยแล้วคนเกลียดลุงหมดแล้ว
เนี่ยแล้วคนเกลียดลุงหมดแล้ว
ก็คือเนี่ยก็คือเอาจริงอ่ะมันคือวันณวันเนี้ยนะ เอางี้หนูกับพี่โจเนี่ยอยู่ด้วยกันตอนเนี้ยหนูพูดเลยว่าจริง คู่จริงถ้าวันไหนไม่ใช่คู่จริงทัวร์ลงหนูสองคนได้เลยจบ
ดูมาดิ
ดูมาดิ
คนละครึ่ง
เออ
คนละครึ่ง
เออเอาไหมเนาะโอเคจับมือกัน
อ่ะเร็ว
อ่ะเร็ว
โอเค มาแล้วเดี๋ยวอีพวกที่พูดว่าไว้นะแล้วด่าแบบโหเห็นโพสต์แล้วด่าก่อนด่าช่ำด่าแบบไม่รู้
เออ
รู้แอบนี่นะ
เออ
ไปหมดแล้วเนี่ยไปทำโบท็อกซ์มาผมจะไม่ใช่ลุงเนี่ย
ไปหมดแล้วเนี่ยไปทำโบท็อกซ์มาผมจะไม่ใช่ลุงเนี่ย
คือมันแบบคือหนูอะหนูอะเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วอย่างแม่ไหมเนี่ยเวลาที่มีอะไรเนี่ยคือเขาก็คุยกับหนูก่อนอยู่แล้วเนาะ เออเพราะฉะนั้นอะหนูสรุปประเด็นง่ายหนูไม่นั่งไม่นั่งไม่ตั้งไม่นั่งยาวไม่นั่งอะไรเลยหนูสรุปประเด็นง่ายๆเลย ว่าสิ่งที่จะโจ้พูดไปเพราะอะไร เหตุใดจึงพูด
เนี่ยคนในคนในช่องผมก็บอกว่ารู้เหตุผลแล้ว
เนี่ยคนในคนในช่องผมก็บอกว่ารู้เหตุผลแล้ว
แล้วก็พูดบ้างนะ ว่า
จริงจ้ะ
บ้างว่าคุณพยายามติดต่อแต่ติดต่อไม่ได้อ่ะคุณการพยายามพูดหน่อย
จริงจ้ะ
บอกไม่ต้องติดต่อผมมาแล้วเขาทำติดต่อมาได้เออ
คุณการขาคุณการ
บอกไม่ต้องติดต่อ
เออ
เยอรมัน
ผมมาแล้ว
ฝากบอกว่าหลังจากนี้ติดต่อมาได้
เขาทำติดต่อมาได้เออ ฝากบอกว่าหลังจากนี้ติดต่อมาได้
ไม่หมายถึงบอกว่าคุณกัน
จริง
จริง
คุณกันก็ก็พูดหน่อยเนาะว่าตัวเองพยายามติดต่อพระเอกแล้วพระเอกเขาไม่คุยด้วยอะไรเงี้ยคุณกัน คุณกันก็ออกมาพูดตรงนี้หน่อยนะไม่ใช่เอาแต่แบบว่าเอามาแต่ให้ตัวเองดูดีอย่างเดียวคุณกันเนาะ
อ่ะผมผมอันอันนี้ผมโกหกอีกอย่างหนึ่งคุณกัน
อ่ะผมผมอันอันนี้ผมโกหกอีกอย่างหนึ่งคุณกัน
ที่ผมบอกว่า
ที่ผมบอกว่า
ผมบอกไอ้นุแล้วอ่ะ
ผมบอกไอ้นุแล้วอ่ะ
ผมรู้ผู้ชาย
ไม่ได้บอก
ผมรู้ผู้ชายครับผมไม่ได้บอกครับ
ครับผมไม่ได้บอกครับ ด่าผมเลยครับข้อนี้
ด่าผมเลยครับข้อนี้
ผมโกหก
ผมโกหก
ผม
ผม
ไม่ได้บอกไอ้นุครับ
ไม่ได้บอกไอ้นุครับ
ผมตอบแทนครับ
ผมตอบแทนครับ
ว่าผมบอกไอ้นุแล้วแต่จริงๆแล้วไอ้นุไม่รู้เรื่องครับ
ว่า ผมบอกไอ้นุแล้วแต่จริงๆแล้วไอ้นุไม่รู้เรื่องครับ
อืม
ไม่ได้คุยกับน้องครับ
ไม่ได้คุยกับน้องครับ
เพราะว่าบอกไม่ได้ให้คุยไม่ได้นะคะเดี๋ยวบ้านไฟไหม้
ไม่ใช่หรอกเพราะว่า
ไม่ใช่หรอกเพราะว่า
เขาไม่ใช่แบบปรารถนาดีแล้วอะ
เขาไม่ใช่แบบปรารถนาดีแล้วอะ
ทีนี้ก็รู้ยิ่งยิ่งรู้ชัดไปใหญ่เลยอะว่ามันเป็นยังไง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ก็ดีนะพี่
แต่ก็ดีนะพี่
แบบนี้จะได้รู้ว่า
แบบนี้จะได้รู้ว่า
ของจริงของแท้เป็นไง
ของจริงของแท้เป็นไง
ฮะ ได้ได้ค่ะสตาร์ท
โอ้ยไหว้พระเหรอ
โอ้ยไหว้พระเหรอ
ไปทำธุระเถอะ
ไปทำธุระเหอะ
ไม่อยู่เขาใหญ่
พอเหอะไปเที่ยวเหอะไป
พอเหอะไปเที่ยวเหอะไป
ลงช่อง
ลงช่อง
โอเคไม่มีอะไรแล้วที่ทีนี้ก็ฝากทุกคนไปหลอกถามลุงนะลุงไม่กล้าโกหกแล้ว บ๊ายบาย
เบื่อแบบเนี้ย
เบื่อแบบเนี้ย
เบื่อแบบเนี้ยแล้วมาทิ้งบอมเนี่ย
เบื่อแบบเนี้ยแล้วมาทิ้งบอมเนี่ย
บ๊ายบายนะทุกคนฝากหลอกถามตาลุง
โอเค
โอเค
เยอะๆนะ หนูมาหนูมาก็แล้วแต่หลอกถามตาลุงเลยตาลุงพูดไปหมดแล้วพี่ไม่เกี่ยวหนูลุงพูดเองหมดเลย ลุงโกหกไม่ได้นะจ๊ะลุงจำไว้นะทีเนี้ยลุงจำไว้เลย
อ่าโอเคโอเครู้เรื่องจริงจ้า
โอเค
โอเค
รู้เรื่องจริงจ้า
บ๊ายบาย
แล้วกดลงยังไงอะ โอเค ทุกคน ผมทำ แล้วไอ้แชทที่ เนี่ย แหมไปไหนแล้ววะ และเงินที่ผมได้รางวัลจากเขาแค่หนึ่งพันบาทเนี่ย จากวันแรกๆเลยเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวจากผมต้องมาขายข่าวเหรอ คุณปั่นผิดแล้วครับผมเนี่ยเหรอ ซื้อเงินซื้อผมได้เหรอ คุณกันครับ และคุณ ลูกน้องคุณกันทั้งหลายครับ อ่าเนี่ยก๊อกก๊อกอยู่ดีๆก็ก๊อกก๊อกเนี่ยอันนี้นะอยู่ดีๆก็ก๊อกก๊อก วันนี้กันโอนมาลัยไปให้นะคะหนึ่งพันเข้าหรือยัง นั่นนี่อยู่ดีๆครับไม่ได้ขอครับ ไม่จำเป็นต้อง ขายข่าวหรืออะไรครับ แล้ว ผมบอก Fc ทุกคนนะ ของทั้งนู้นทั้งนุ่นเลย เข้าใจลุงใช่ไหม ไม่รู้นะทุกคนจะเข้าใจลุงแบบไหนไม่รู้แต่ลุงอ่ะ ลุงอ่านไม่ทันนะข้อความอ่ะ ของขวัญไม่ต้องส่งก็ได้ แต่แค่ให้รู้ ให้รู้ว่าตัวตนผมเป็นยังไง ของจริงของจริงเรื่อยนู้นนู่นอ่ะจริงจ้า จบไหม ผมรักน้องอ่ะมันผิดไหม ผมรักน้องอ่ะผิดเปล่าผิดเปล่าวะ เชิญคุณปั่นได้เลยดราม่าอะไรทั้งหลายอ่ะ หาผมสร้างละครหาผมนู่นนี่นั่นในด้อมบ้างอะไรบ้างผมเก็บมาหมดอ่ะ ปั่นให้ทะเลาะ ไม่ให้เกียรติไอ้นุ หลังๆก็ไม่ให้รางวัล แล้วผมจะ ผมจะต้องคุยอะไรดีกับเขาอีก เขาเหรอปรารถนาดีกับไอ้นุเหรออย่างนี้เหรอ อย่างนี้ปรารถนาดีกับไอ้นุเหรอ แต่ละข่าวแต่ละอันผมเห็นหมดอะ ไอ้เรื่องผมอะว่าได้ ผมมองผ่านได้หมดอะ แต่เรื่องไอ้นุ้ยนู่นแต่มันได้เปล่าไอ้ที่มันพาผมมาถึงขนาดเนี้ยผมพูดหยาบละ มันพาผมมากันถึงขนาดเนี้ย ผมยังไม่ปกป้องมันเหรอ เชิญคุณมาทำลายพวกผมได้เลย หลังๆ ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคุณกันเนี่ย ไม่ให้รางวัลไอ้นุ ไม่ให้เกียรติไอ้นุ ข่มขู่ไอ้นุ ผมรู้หมดอะ เท่านั้นไม่พอ ไปให้รางวัลคนอื่นในคณะให้ไอ้นุมันเห็นคิดว่าไอ้นุมันจะ คงเต้นมั้งคงเห็นกับตัวเงินมากมั้ง ก็คุณไม่ได้รักไอ้นุอ่ะ ไอ้โถผมไม่อยากพูดหยาบๆเชิญ เชิญช่องแซะเชิญช่องทำลายตัดต่อ กดไลค์กดแชร์เอาให้เต็มที่ คุณอยู่ในโลกจอมปลอมไปเถอะ มันเสียไหมกับคำที่ว่าขายข่าวเนี่ยผมเหรอขายข่าว ผมเหรอวะ ต่อให้คุณโคตรทำลายพวกผมคุณก็ทำลายพวกผมไม่ได้ ไอ้นูกับผมเนี่ยไอ้นุ่นเนี่ย ผมคบกันด้วยใจเว้ย ไม่ได้คบกันด้วยเงิน จำไว้